คักคักคักครับ
ตัวไงเลย
ไม่ยังไม่ยัง
บ่ป้ากับงูแหละ
งูเหลือมเหรอ
ไงนี่
งูเหลือมนะ
ญาติอยู่
ไอ้เบ้าเล็กเด็กตัวเบ้าเล็กโชว์โชว์โชว์ผลงานผลงานโอ้เด็กตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มาทานมาทานมาทาน อ้าวมีเฮแล้วครับมีเฮแล้วมันคือ ปลาคอ
ปลาคอ
โอ้ยปลาคอบ้านทางครับพี่น้อง โอ้ยแม่ละแสนตัวนี้ โอ้โหโอ้ยเบาเกียร์เท่าเบาเกียร์เท่า โอ้โหโอ้ยครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หวยบันตะเคียนเท่าหมู่หนึ่งครับผมคนที่ลอกหวย เพิ่นเป่งน้ำออก ให้โชว์บ้างโชว์บ้าง เบาเกียร์ได้ตัวละเบาเกียร์
เฮ้ยเต่า
เบาเกียร์ได้โอ้ยเบาเกียร์เท่าครับโอ้ย
เอาไปปล่อย
ได้ปลาได้เต่า
โอ้ปล่อยยังมันหกหกหกกระซัง เท่าเต่า ผู้เท่าเต่า
เต่านะ เต่าบ่ได้ได้แต่ปลาได้เต่าตัวหนึ่งไฟแล้ว โอ้ยเบาแห้งได้ขอน
ใส่แล้ว
ใช่แล้วนะ มาทานเอาให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้ยักตัว
สาม
สามตัวไปได้มือแรงเดี๋ยวน่าจะไปต้มน้ำ
ชี้นั่นน่ะนี่มัน
โอ้ย จะได้ลุงเลย คักแล้วตัวนี้
ทรพิษแล้ว
ปล่อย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 
โอ้ยเอาจับออกแน่นี่เล็ก
ครับเพิ่นว่าบอกเหลือมใหญ่เพิ่นว่า งูเหลือมใหญ่แล้วนั่นน่ะ บอกซ้ำแข็งเลยนั่นน่ะ
ตามหาแล้วก็เห็น
โอ้ยงูยังนี่กิ้งกองบ่
กล้องเลย จุดนาเด็ดไหม
เอาจับสองตัวเลย
อุ้ยมาจากไหนมาขักมาไหนแต่บัดนี้
สามเดือน
นอนอยู่งูเองเขาเหี้ยบ่เขาดึงออกบัวออกน้ำบ่ทัน
นะพี่จับพี่เอ้า
โอ้โห
เดี๋ยวสามตัวนี้ จับสามตัว
ไม่ยังไม่ยัง
ไหนนี่หนึ่งสามโอ้คุณ
เอ้าโอ้โห
นี่นี่
ไอ้
จับดึงออก เอาดึงออกดึงออกไปเลยไปไป
โอ้ยบาวแห้งครับไอ้ ทีมงานเท่ากับผม
เฮ้ยจับไป
โอ้จะไปจะไปจะไป
เดี๋ยวข่อยคุ้มมันความอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว มาเนี่ยนี่
อู้บ่าวเองเอา
นี่ เฮ้ยมึงอาปากบ่ นี่หมอนี่หมอนี่หมอนี่
โอ้ยบ่าวเองก็ได้คักเท้
มาเพ่งขยางหมาขยางหนึ่งสาม
โอ้ยบ่าวเองสุดยอดเลยครับ
ไล่ผ่านยัง
โอ้ยสุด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 ครับบ่าวเฮงเอา เอาไปใส่นี่เอาไปต้มบ่
ฮะ
เอาไปใส่
ว่าจะไปปล่อย
ปล่อยวัดบ่ ปล่อยวัด
เออไปปล่อยนะปล่อยธรรมชาติมันนะ
ปล่อยวัดหรือปล่อยใส่หม้อ
ญาติอยู่ โอ้ยพันสุดยอดเลยดิ
โอ้สามตัวสอนเลยเจ้าคือลิ้นการแท้บ่าวเฮง
ยังวะ
ลิงกัน ผมบ่เป็นหมาเลย
โอ้โหครับ
โอ้ยครับ
โอ้ยเสียดายปลา
โอเคครับ
เห็นหอดตู้มันก็บ่ได้
ไป
แบบอีสานบ้านเฮาครับผมบ้านตะเคียนหมู่หนึ่งเฮาไอ้ทหารเพิ่นเป่งน้ำออกครับ อันนี้เป็นลุงลอยครับผมเพิ่นเอากอบัวกอยังออก
โอ้ทางแห้ง
เอาเอาเอา เอา เออ
ป่าอยู่นี่นะ
เอา สู้สู้ครับสู้ครับ เอาไหม ยืนได้ยัง บ่ต้องให้จอบบอนวานลงไปโลด
งูแมว
ตัวใหญ่เนาะ
งูยังวะ คืออะไร
ปลาก็ขึ้น
โอ้ยบ่มีป่า
บ่มี
เอาไปใส่กระสังมันบ่แห้งเนาะ เงือง อู้ เบาเฮืองครับเบาเฮืองเฮา โชว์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  นะ ทบอ่ะ ไตรอุ้ย อู้ เอาจับแบบ
นี่บ่
เออ สุดยอดนะ ทำพี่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 
น้องรถรถ
มาทำพี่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 
มาเลยท่าน
มาจับกันจับกันทำพี่มันประสันกล่องประสัน โอ้บ้าทุ่มเลย ซ้ำกันบ่ซ้ำกันบ่
เนี่ยก็อยู่
โอ้ เท่าฝรั่งเฮา
โอ้ยในถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ย
โอ้เธอ ปลานิลตัวนี้ครับโอ้โห นำไปนำไปเฮา
ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้น
ครับผมมื้อนี้ก็มีการจับปลาครับผมปลาธรรมชาติบ้านเฮาไอ้เพิ่นมาปล่อยน้ำห้วยออกครับปลาหลายครับหลายทั้งงูครับ ไอ้โชว์มึง โชว์มึงโชว์มึงโอ้ปลานิลใหญ่ครับพี่น้องบ้านเฮา โอ้เขาเฮ็ดแดงกันครับพี่น้องบ้านเฮา เขาเฮ็ดแดงกันครับพี่น้องบ้านเฮา
จับปลา
จับปลาบ่โอ้ย โอ้ย
มันก็ได้ปลาหยัง
โอ้ คักคักคักครับ โอ้ยพี่น้องมันเฮาครับพี่แดงครับพี่น้องมันเฮาเอ้ยเอาเลยเอาเลย
น้ำของไฟดอกโอ้ยหลุดเต็ม เอาเขาสิใส่จังไดล่ะมันคือจังแยงหน่อยอะ
ขึ้นมาทั้งเทิงพี่น้อง ขึ้นมาทั้งเทิง เอาได้บอกไงเลยตัวนี้ครับบอกลายเลยครับเบาหยองเฮา สุดๆเลยครับเบาหยอง
มันหาง แยงเขาก็ได้นี่
เฮ้ยงูบ่งูบ่ คุบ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 
ซับให้มันได้เป็นหยัง เฮ็ดเล่นๆอยู่
เอาอย่างซับ
จับเลยจับเลยอุ้ยงูใหญ่ตัวนี้
ตัวบักไงยังมา
บักซ้ำแข้งเลยบ่นี่
ออกเลยได้ด้วย
วางดีกระตึกเฮ้ย ปลาปลาปลา มาปลาเร็ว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  โอ้ยกบกบโอ้ วันมึงนี่เดี๋ยวผมยิง
กบใหญ่กบใหญ่กบใหญ่
จากกระซับกูหนึ่ง
เอาเฮ้ยกระช่าง
ปลาจกออกไปยัง
เฮ้ยไม่ได้วานเห็น
เอ้ย อุ้ยเดี๋ยวจะกบใหญ่ครับ
ไอ้นั่นละบ่
ขัวขัวขัว
โอ้ คนละตัว
พอตามหาลูก
คุบเลยคุบเลยโอ้โห
บ้าบ่เฮ้ยเดือดแหกู
เฮ็ดถือกบเลย
โอ้ยนี่ได้แล้วเซ็ตมาเฮงซ้ำไงเว้ย วันแห่ได้ครบทำไร้
โอ ยสุดยอดแห้งเบาแห้ง
วันแห่มันครบอยู่
โอ้ ขัวเด้อขัวเด้อเอาใส่กระเป๋าหยอง
เอามายัง
โอ้ยกบเถ่ามันหาขาวมาได้ได้นี่ โอ้ย มันหาขาวมาได้เอาใส่ถุงรอด
หักมาลูกไปใส่คน
โอ้ยกบเถ่าครับโอ้ยเราได้กบเถ่ามันคักมื้อนี้เลยบนแกงใส่ปลาทูเด้อยายเอ้ย
แกเนี่ยใบหุ่มเนาะ
ไปหุ่มเลย ให้ปลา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 คอบอก
ปลาคอหน่อย
โอ้ยมานมาน ลิ้นการอยู่ตัวนี้
นี่ตัวหน่อยตัวใหญ่เข้าไปเบิด
ตัวใหญ่เข้าไปมันวะ คักคักคักครับ